สวัสดีครับผมจุ๊บอีซูซุครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะเจอกับผมที่เดิมเลยครับบริษัทอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนครับวันนี้มีส่งมอบรถพิเศษอีกหนึ่งคันนะ อ่าคันนี้เป็น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด L ปี เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ ตกแต่งพิเศษนะครับล้อแม็กสิบแปดนิ้ว จัดทรง ไม่ได้จัดนะครับคันนี้เดิมๆนะครับช่วงล่างเดิมนะไม่ได้โหลดนะฮะแล้วก็ใส่ยางเบอร์ห้าสิบนะครับแล้วก็ชุดแต่งของตัว S-SPORTY รอบคันนะ ติดสติกเกอร์นะครับเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะครับ wrap หลังคาดำนะฮะความสวยงามของตัวรถก็จะประมาณนี้เลยนะ คันนี้ลูกค้าเป็น เอฟ ซี จากจังหวัดขอนแก่นนะครับลูกค้ามารับที่โชว์รูมเลยนะฮะวันนี้ไม่ได้ขับไปส่งลูกค้านะก็ยินดีกับทางลูกค้านะครับที่ได้รับรถใหม่นะ อ่ามาดูกันเลยนะครับความสวยงามของรถคันนี้นะครับว่าผมตกแต่งอะไรให้กับทางลูกค้าบ้างนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปหาลูกค้าถึงบ้านลูกค้าไม่สะดวกมารับที่โชว์รูมนะครับผมมีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านลูกค้าถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมารับที่โชว์รูมผมมีค่าบริการมีค่าเดินทางให้ สามพัน บาทนั่นเองนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับเป็นตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะก็คือเป็นตัวรองเป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะ ในส่วนของไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector ครับนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วด้านหน้ามีการตกแต่งด้วยชุดแต่งของตัว S-SPORTY นะครับมีกระจังหน้าเป็นสีทูโทนนะครับสีดำเงาสลับด้วยสีแดงแบบนี้นะสเกิร์ตด้านหน้ามีการติดตั้งให้กับทางลูกค้าครับเป็นของงาน S-SPORTY นะครับแบบนี้นะ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมตัวสติกเกอร์ S-SPORTY แล้วก็มีตัวสติกเกอร์เจ็ดเจ็ดนะครับ นะฮะกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็คันนี้มีการเพิ่มเติมในส่วนของตัวแรปหลังคาดำให้กับทางลูกค้าด้วยนะ ในส่วนของของแถมนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกรอบป้ายผ้ายางกระบะแม็กไลเนอร์ ประกันภัยชั้นหนึ่งก็มีให้กับทางลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับ ด้านข้างของตัวรถก็ยังมาพร้อมตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับแบบนี้นะ สติกเกอร์เจ็ดเจ็ดนะครับติดตั้งให้กับทางลูกค้านะครับ ในส่วนของตัวสติกเกอร์เจ็ดเจ็ดมีเฉพาะโชว์รูมอีซูซุเอกชัยบางบอนที่นี่ที่เดียวนะครับ ด้านท้ายของตัวรถนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นงานเดียวกับตัวท็อปนั่นแหละนะครับตัว Z ตัว L ไฟท้ายตัวเดียวกันนะครับเป็น แอล อี ดี ลายเส้นสามเส้นแบบนี้นะ มีกล้องมองหลังมีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ ด้านท้ายยังมาพร้อมตัวสเกิร์ตท้ายนะครับแบบนี้เลยนะ ออกแนวสปอร์ตนะครับแบบนี้เลยนะ ในส่วนของของแถมกระบะแม็กไลเนอร์มีการติดตั้งให้กับทางลูกค้านะครับ แก๊ปหลังคาสปอยเลอร์หลังมีให้กับทางลูกค้าด้วยนะ อ่าตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้ลูกค้าลูกค้า <laughs> ลูกค้าเลือกรับเป็นล้อแม็กของ Cosmic นะครับผมเป็นลาย ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะครับเป็นก้านยก เอส ยู วี นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วทั้งสี่ล้อเลยนะฮะ อ่าของ Cosmic นะครับแล้วก็ยาง Bridgestone นะฮะ ของแต่งไม่ว่าจะเป็นดุมล้อน็อตล้อก็เป็นสีแดงนะครับแบบนี้เลยนะ ช่วงล่างยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับด้านหน้าเป็นปีกนกอิสระสองชั้นนะครับมาพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับมีมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะ ด้านท้าย ล้อหลังนะครับล้อหลังก็จะเป็นล้อแม็กลาย ที อี สามเจ็ด เช่นกันนะครับ ในส่วนของของแต่งน็อตล้อเป็นสีแดงนะครับ ล้อหลังกว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วงาน เอส ยู วี นะครับลาย ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะครับ ขนาดยางคันนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นขนาดยางเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ ด้านหลังแหนบสามแผ่นไม่ได้โหลดนะครับเดิมๆเลยนะ แบบนี้เลยนะครับ ก็ทรงก็จะประมาณนี้ตัวนี้คือลูกค้าขับเน้นใช้งานนะฮะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะขับนิ่มนวลนะ ไม่เตี้ยแล้วก็ไม่สูงนะครับเนี่ยทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยไหมอ่าประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ขับง่ายขับสบายนะครับแล้วก็ ขับทางฝนได้ทางดำได้นะครับขับท่องเที่ยวได้ นะฮะไม่เตี้ยไม่สูงอ่า นี่ประมาณนี้เลยทรงประมาณนี้สวยนะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่ามาดูในส่วนของภายในกันนะ ภายในเดิมๆนะคันนี้ยังไม่มีการ ตกแต่งอะไรให้กับทางลูกค้านะครับภายใน แผงประตูด้านข้างจะเป็นหุ้มผ้ามาให้จากโรงงานแบบนี้ มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้แต่สัญญาณการขโมยยังไม่มีมานะ มีปุ่ม ปรับไฟหน้าสูงต่ำมีให้นะครับช่องแอร์เป็นแบบนี้นะสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวกุญแจเป็นแบบนี้นะครับสัญญาณการขโมยยังไม่มีมาแต่ระบบเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะครับสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะ ในส่วนของตัวเบาะเบาะจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมคุณภาพดีเลยนะครับแบบนี้นะ อ่าตัวนี้สามารถปรับ ปรับเอนได้แต่ไม่สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับปรับสูงต่ำไม่ได้นะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยหนังยูริเทนแบบนี้นะครับมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงมาให้นะหน้าจอเครื่องเสียงหน้าจอ เอ็ม เอ ดี นะครับเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอ เครื่องเสียงอ่าหน้าจอเครื่องเสียงเป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็มีในส่วนของ ยู เอส บี แบบ Type C มีมาให้ด้วยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็อย่างที่บอกนะถ้าเป็นตัว L มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับเบรกมือเป็นแบบนี้นะ อ่าภายในก็จะออกในโทนสีดำแบบนี้นะครับ อ่าห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าคุณภาพดีนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี Charger มีมาให้ด้วยนะ อ่าแตกต่างจากตัว Z นะครับ ก็คือตัว แอล ดี เอ เนี่ย ตัว L เนี่ยนะฮะ คือจะไม่มีแอร์หลังมาให้นะ ถ้าเป็นตัว Z จะมีแอร์หลังมานะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ กับราคาขายนะครับ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน สีขาวคันนี้ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดาวเพียงแค่ เจ็ดหมื่น นะฮะ คันนี้ออกรถ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของเรทการผ่อนสามารถโทรมาหาผมได้นะครับ หรือแอดไลน์มาเดี๋ยวผมทำราคาส่งรายละเอียดต่างๆให้กับทางลูกค้านะนะครับ คันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งคันลูกค้า เอฟ ซี จากจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ทีแรกจะให้ขับไปส่งนะครับ แต่ก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้าบอกว่ามาเอาเองได้นะครับ สะดวกมาเอาเองนะครับ เดี๋ยวให้ค่าเดินทางไปแล้วกันนะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนครับ คลิปหน้าโอกาสหน้าเราก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ